สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งภาพเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนแต่งโทนดาร์กนะครับผมด้วยแอปนี้ครับรูปใบไม้ครับผม แอป Snapseed ครับผม พร้อมแล้วเราก็เปิดแอปเลยครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะแต่งนะครับผม นี่ผมจะใช้รูปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราเปิดรูปภาพมาแล้วนะครับ ให้เรากดตรงเครื่องมือครับผม เครื่องมือแล้วก็ตรงเส้นโค้งนะครับ กดตรงเส้นโค้ง เรามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูเส้นนะครับ เส้นที่มันเฉียงอยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ให้เราจิ้มตรงเส้นไปหนึ่งจุดครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงจุดสีฟ้านี่นะครับ แล้วเราก็เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ดันจุดข้างล่างนะครับผม จุดข้างล่างในหน้าจอเลยนะครับ ดันขึ้นแบบนี้ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ ภาพก็จะออกดาร์กๆแล้วนะครับ แล้วเราก็กดถูกไปครับ แล้วเราก็กดเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องมือแล้วก็ปรับแต่งภาพ ปรับแต่งภาพนี้คือปรับพวกความสว่างนะครับ พวกไฮไลท์ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของภาพนั้นๆเลยนะครับ แต่ละภาพจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงปรับแต่งภาพแล้วแต่เรานะครับ ตอนนี้ อันนี้ผมจะปรับแค่นี้พอนะครับ พอได้แล้วเราก็กดถูกไป นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้โทนดาร์กๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็นภาพนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เครื่องมือ แล้วก็ตรงเส้นโค้งครับ แล้วก็จิ้มตรงเส้นไปหนึ่งจุด แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดันข้างล่างสุดดันขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเรากดถูกไป แล้วเราก็มาปรับแต่งสีครับ นี่ครับเราก็ปรับพวกความสว่าง พวกไฮไลท์ พวกเงาอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับก็ง่ายมากๆครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ภาพโทนดาร์กประมาณนี้ครับผม นี่ครับก็จะได้แบบนี้โทน dark นะครับขุ่นๆหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วิดีโอนี้ ขอบคุณครับ